วันนี้พี่จิตดีนะคะก็จะมาจัดเซตของขวัญเป็นกล่องของขวัญนะคะ ที่จะมอบให้กับน้องๆในศุภนิมิตค่ะ นี่เลยค่ะ นมค่ะ กล้วยหอมค่ะ ไข่ด้วยค่ะ แล้วเราก็จะแพ็คกล่องของขวัญนี้นะคะ รอรับได้เลยนะคะ ของขวัญแสนพิเศษที่เป็นมากกว่าอาหารเช้า คือความห่วงใยที่ต้องการให้เด็กๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อก่อนอาหารเช้าของน้องกันเป็นเพียงแค่ข้าว กินกับผักและน้ำพริก บางวันอาจไม่ได้กิน ส่งผลให้สมาธิลดลง มีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ ตอนนี้น้องกันได้กินอาหารเช้า มีทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้ ซึ่งอุดมด้วยวิตามิน โปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกาย ร่วมมอบชีวิตและฟื้นฟูความหวังให้กับเด็ก ครอบครัว และชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ด้วยการมอบของขวัญแสนพิเศษ เติมรอยยิ้มและความสุขให้พวกเขาในเทศกาลแห่งความสุขนี้กันค่ะ